สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SunshineTarot นะคะ มาเช็คพลังงานหน้าไพ่นิดหนึ่งนะคะว่าวันนี้นะคะในขณะนี้ไพ่อยากจะมีอะไรจะบอกเราอยากจะสื่ออะไรถึงเรานะคะ ทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ให้ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ สื่อพลังงานมาที่หน้าไพ่ของพี่หมอนะคะ ถ้าเชื่อในศาสตร์ของไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ไพ่ไม่เคยโกหกใคร ไม่ตกเอาใจใครนะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีความตรงขลัง แล้วก็มีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ และจะตรงและแม่นยำต่อหน้าผู้ที่รับฟังคำทำนายนะคะ ช่องพี่หมอดูได้ทุกเพศทุกวัยแทนเพศกันเอาเองนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนช่วยเม้นไลค์แชร์นะคะ หรือกด repost คลิปนี้ให้กับช่องพี่หมอนิดหนึ่งนะคะ ใครอยากจะ support กล่องของขวัญก็สามารถกด support กล่องของขวัญใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้สงบนิ่ง ให้จิตนิ่งมากที่สุดนะคะ มาเช็คกันว่าไพ่อยากจะสื่ออะไรนะคะ ให้กับทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้าง พี่หมอขอเลือกไพ่ห้าใบนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ ไพ่ค่อนข้างที่จะแผ่นใหญ่หน่อยนะคะ ไพ่ใบนี้สำรับนี้นะคะอ๋อ เปิดไปหกใบทุกท่าน สงสัยไพ่อยากจะออกมาหกใบก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเค เก็บใต้สำรับไว้ก่อนเนาะ มาดูนะคะ พลังงานไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ไพ่อยากจะสื่ออะไรบอกกับทุกท่านนะคะ ว้าว ทุกคนค่ะ Six of Wands นะคะ พลังงานหกไม้เท้า คุณคิดที่จะทำอะไรอยู่ณตอนนี้นะคะ ความสำเร็จได้มาเยือนคุณแล้วค่ะนะ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปพบเจอใครนะคะ ไม่ว่าคุณจะเรียกว่าดีลงานไว้นะคะ หรือสมัครงานไว้นะคะ คุณจะมีความสำเร็จนะ มีการโดนเรียกตัวสัมภาษณ์งาน หรืองานที่คุณรอนะคะ จะได้สมหวัง จะได้รับชัยชนะ จะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานเป็นอย่างมากเลยค่ะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ หรือใครที่รอเหมือนมีลักษณะถ้าเป็นการคุยกับแฟนมานานนะคะ มีการคบหากันแล้วมีการพูดคุยถึงการเรื่องการสู่ขอมั่นหมายแต่งงาน สัญญาณนี้เป็นสัญญาณที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ต่อไปนี้อาจจะเหมือนมีการสู่ขอมันมั่นหมายแต่งงานกันเกิดขึ้นนะคะ แต่พี่หมอขอวกมาในเรื่องของงานนิดหนึ่งนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่างานที่คุณได้ดีลได้คุยไว้นะคะ คุณจะได้รับชัยชนะ หรือถ้าคุณจะได้รับประสบความสำเร็จในงานตรงนี้มากๆเลยค่ะ ถ้าคุณจะลงประกวดแข่งขันนะคะ หรือการสอบการรอเรียกตัว คุณเหมือนจะได้รับรางวัลนะคะ ได้รับรางวัลแล้วก็ได้รับชัยชนะนะคะ ในการประกวดการเข้าแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะคะ โอ้พลังงานสวยงามมากค่ะ พลังงานที่ตรงกับคนที่เกิดลงท้ายด้วยเลขหกได้ด้วยนะคะ ทุกท่าน พลังงาน Page of Cups นะคะเนี่ยเป็นข่าวสารที่ดีมากๆค่ะใครที่รอพบเจอครอบครัวนะคะแต่พี่หมอลักษณะไพ่อยากจะสื่อไปทางเหมือนการสร้างครอบครัวมากกว่านะคะเนี่ยการมั่นหมายสู่ขอการแต่งงานนะคะคุณอาจจะดิวอยู่กับคนที่อายุน้อยกว่าก็เป็นไปได้ด้วยนะคะพลังงานนี้ ให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองคุณมีสัมผัสที่หกที่ดีมากๆเลยคุณอาจจะดิวอยู่กับคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็เป็นไปได้ด้วยนะคะจะมีข่าวสารที่ดีให้คุณทำบุญเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวจรจัดนะคะหรือไม่ก็ปล่อยปลาหน้าเขียงตามกำลังวันเกิดของคุณด้วยนะคะคุณจะได้อะไรที่สมหวังปรารถนาข่าวดีจะมาถึงคุณนะคะในเร็วๆนี้เลยคือว่าเร็วที่สุดคือหกชั่วโมงข้างหน้าหรือหกวันนะคะช้าสุดคือหกสัปดาห์ถึงหกเดือนแต่พลังงานหน้าไพ่นี้พี่หมอบอกเลยว่าในเร็วๆนี้แหละค่ะนะคะประมาณหกวันข้างหน้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณที่ไพ่ได้เตือนบอกมานะคะหากคุณทำบุญตามพลังงานหน้าไพ่แนะนำนะคุณจะสำเร็จได้เร็ววันมากยิ่งขึ้นนะคะทุกท่าน โอเค Three of Pentacles ลักษณะ เหมือนคุณรอพบเจอใครบางคนอยู่นะมีข่าวสารการติดต่อเจรจานะคะการวางแผนที่เป็นการวางแผนพบเจอครอบครัวคุยในเรื่องอนาคตในเรื่องการสู่ขอแต่งงานก็พบปะผู้ใหญ่นะคะทางบ้านของคุณก็สูงมากพลังงานตรงกับคนเกิดธาตุเนี่ยธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ธาตุดินมังกรพฤษภกันคนที่เกิดลงท้ายด้วยเลขสามได้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าคุณดีลงานนะคะดีลงานโปรเจกต์ใหม่ๆนะก็จะได้รับงานในนี้มีผู้ใหญ่มาป้อนงานให้กับคุณนะคะให้คุณเหมือนทำบุญเกี่ยวกับถวายจตุปัจจัยให้กับต่อหน้าองค์พระประธานหน่อยนะคะหรือเป็นหลวงพ่อโสธรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ให้คุณ เขาเรียกว่าถ้าใครทำงานเกี่ยวกับการเดินทางบ่อยๆเป็นเซลล์เป็นนายหน้าอย่างเงี้ยค่ะก็ให้คุณระวังเรื่องคำพูดนะคะคำพูดคำจาของคุณในการดีลงานแล้วก็การเซ็นสัญญาต่างๆให้คุณดูให้รอบคอบโปรเจกต์งานอย่างเช่นการก่อสร้างอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะเกี่ยวกับสถาปนิกวิศวกรนะคะไพ่เตือนบอกว่าให้คุณระวังเรื่องเอกสารนะคะแต่คุณจะได้งานที่มากขึ้นกว่าเดิมมีคนป้อนงานให้กับคุณนะต่อไปนี้มันจะมีเงินมาแบบเข้ามาได้หลายช่องทางมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นการที่แบบเหมือนได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะแล้วก็ได้งานเก่าที่คุณได้คุยได้ดิวไว้ในตรงนี้คุณจะได้รับเงินก้อนนะคะเงินตกเบิกนะแล้วคุณจะมีงานเหมือน overtime เพิ่มขึ้นมาเยอะมากด้วยนะคะใครทำงานเกี่ยวกับโลจิสติกนะคะนำเข้าส่งออก export import เงี้ยค่ะก็จะมีงานเข้ามาแบบเยอะมากคุณอาจจะทำเหมือนทำไม่ทันไปเลยก็เป็นไปได้หรืออาจจะต้องเหมือนถ้าเป็นระดับเจ้านายนะคะผู้ประกอบการอย่างเงี้ยคุณก็ต้องได้เหมือนเขาเรียกว่าได้เปิดรับสมัครนะคนมาทำงานในตำแหน่งงานพวกนี้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะพลังงานเนี่ยเป็นพลังงานที่สวยงามมากทั้งเรื่องของการ พบเจอครอบครัวของคนรักของคุณนะคะแล้วก็คุณโชคดีทั้งเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องของการงานมากเลยทีเดียวนะคะใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ในสัญญาณไพ่นะคะที่ บ่งบอก ออกมานะคะที่สื่อออกมานะเป็นเหมือนจักรวาลนะคะเปิดทางให้กับคุณนะคะฟ้าเป็นใจนะคะให้กับชีวิตคุณอย่างมากนะคะเนี่ยหลุดพ้นจากสิ่งเก่าๆได้สิ่งใหม่ๆที่คุณปรารถนาร้องขอนะคะโอเคมาลุ้นใบที่สี่นะคะ Eight of Cups โอ้โหคุณขา คุณจะได้หลุดพ้นจากอะไรที่เรื่องเดิมๆสิ่งเก่าๆความอึดอัดลำบากใจนะคะใครมองหางานใหม่นะคุณก็จะมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะอาจจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานนะคะได้ย้ายที่พักที่อาศัยเพื่อจะได้ไปเริ่มต้นงานใหม่ก็เป็นไปได้ด้วยเส้นทางของคุณนะต่อจากนี้เป็นเส้นทางที่แบบเหมือนมีแสงสว่างมาเติมเต็มให้กับชีวิตนะคะจะได้พบเจอผู้คนที่เข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ ค้ำจุนคุณสนับสนุนคุณในเรื่องของการงานมากทีเดียวเลยนะคะหรือใครรอรักทางไกลรอการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจอกันคุณจะได้พบเจอกับเขาคนนั้นนะคะพลังงานคนที่เกิดลงท้ายด้วยเลขแปดสูงมากและคนเกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกด้วยนะคะเนี่ยค่ะพลังงานที่ได้สิ่งที่เติมเต็มนะจากสิ่งที่คุณขาดหายมานานไม่ว่าคุณจะเดินทางไปเส้นทางไหนนะคะเขาเรียกว่าพลังงานจักรวาลนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะบนโลกนี้นะคะที่ท่านสื่อบอกมาท่านจะดูแลคุ้มครองคุณไปในทุกๆที่และสิ่งที่คุณกระทำจะต้องประสบความสำเร็จนะคะตามที่คุณปรารถนามันถึงเวลาของคุณแล้วค่ะมันถึงเวลาที่คุณจะต้องได้เจอจรัสได้เจออะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นผู้คนไม่ว่าจะเป็นการงานใหม่เพื่อนร่วมงานนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่ชีวิตนะคะคุณจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมเก่าๆความอึดอัดความไม่ชัดเจนต่อไปนี้ชีวิตที่คุณดำเนินต่อไปข้างหน้าคุณจะได้รับความชัดเจนเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ โอเคเดี๋ยวจะหมดเวลาก่อนนะ นะคะ Eight of Swords นะพลังงานแปดแปดดาบนะคะพลังงานที่ปิดจบทุกสิ่งทุกอย่างนะคุณอยู่ในโลกส่วนตัวก็เป็นไปได้ด้วยอยู่ความเป็นตัวเองสูงมากนะคุณไม่สนใจอะไรที่เข้ามาแบบรบกวนจิตใจคุณอีกต่อไปมีเกณฑ์การปลดล็อกการปิดเอ่อเรียกว่าการปิดจบหนี้สินอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะชีวิตของคุณจะได้อยู่สงบสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ พลังงานสวยงามมากเลยทุกคน มาดูใบที่อยากออกมา The Wheel of Fortune โชคชะตานำพาให้คลิปใบนี้ออกมาจริงๆด้วยนะคะไพ่ใบนี้ออกมานะคะเป็นไพ่แห่งความโชคดีไพ่แห่งโชคชะตาฟ้าลิขิต Twin Flame Soulmate การเริ่มต้นใหม่ชีวิตพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือคุณมีเกณฑ์ถูกรางวัลถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ด้วยนะคะเกณฑ์ที่คุณรอคอยเงินการขยับขยายการงานอสังหาริมทรัพย์นะคะขยับขยายธุรกิจของคุณแฟรนไชส์ต่างๆคุณจะประสบความสำเร็จนะคะการงานการเงินและความรักมาครบเลยนะคะเน้นไปในด้านความรักคุณก็จะได้เจอคู่ที่อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือคุณคู่ที่ติดตามกันมาทุกภพทุกชาตินะคะเป็นคู่ที่แบบ ฟ้าจัดสรรสวรรค์จัดสร้างนะเป็นฟ้าเปิดให้กับคุณแล้วมาดูใต้สำรับนิดหนึ่งนะคะทุกท่าน ใต้สำรับเป็น Seven of Cups ต่อจากนี้ไปนะคะสิ่งที่คุณวาดฝันจินตนาการนะคะอยากได้บ้านได้รถสร้อยแหวนเงินทองคุณจะได้รับสิ่งนั้นตามที่คุณคิดคุณฝันแต่คุณ คิดจินตนาการอยากจะทำอะไรให้คุณลงมือทำได้เลยนะคะ ทุกท่าน และคุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง เพราะพลังงานเนี่ยค่ะ พลังงานมันสวยงามมากๆ พลังงานมันอุดมสมบูรณ์ไปซะทุกเรื่องเลยนะคะ ณ ตอนนี้เลย คุณจะมีชีวิตสุขสันต์นะ สมหวังตามที่คุณคาดหวังเลยค่ะ เนี่ย สิ่งที่คุณอยากได้สร้อยแหวนเงินทอง อยากมีชีวิตที่สุขสบาย อยากหลุดพ้นจากเรื่องเก่าๆ อยากอยู่ในจุดที่สูงที่สุดที่คุณวาดฝัน คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นนะคะ ตามที่คุณปรารถนาแน่นอนนะคะ ในเรื่องของความรักคุณก็ได้เลือกคนที่ถูกที่ต้องที่ควรกับคุณ คนที่เหมาะกับคุณ คนที่สเปคตรงกับคุณนะ คนที่คุณรอคอยมานานนะ จะสิ้นสุดลงคุณจะได้เจอกับคนคนนี้ คนที่อยู่ในฝันในสเปคของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน เรื่องบังเอิญไม่มีอยู่จริงในโลกนี้นะคะ พลังงานเกิดลงท้ายด้วยเลขเจ็ดได้ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนชอบเม้นนี้คลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเม้นไลค์แชร์นะคะ รีโพสต์คลิปนี้กับช่องพี่หมอเยอะๆนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีสมหวังสำเร็จในสิ่งที่ทุกคนปรารถนาโดยฉับพลันนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะบูชาเห็นไหมคะ แผ่นแผ่นทององค์พ่อพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีนะคะ พระแม่อุมาเทวีพระศิวะเพื่อเสริมดวงการงานการเงินความรักของคุณก็สามารถดูหน้าช่องของพี่หมอได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหวนแหวนแหวนโอมก็ได้ด้วยเนาะนะคะ